ในวันที่อะไรเหลือๆ เราก็เป็นคนที่แบบว่าอดงอะแดปเนี่ยตึ๊ดๆ ใส่ไส้กรอกลงไปก่อนแล้ว แล้วก็ตามด้วยไข่เยี่ยวม้า โอ้ย นี่จ้า ตับพะโล้ที่มันเหลือมาเป็นพันปีแล้วที่อยู่ในตู้เย็น แล้วก็เอามาผัดผัดผัดใส่น้ำมันแบบนี้เลย ดูไข่เยี่ยวม้าฉันสิ น่ากินมาก กรุบกรอบ ตามด้วยซอสนี่นะจ๊ะ ซอสอมตะมาก ซอสหมี่ปรุง เราไม่ต้องใส่อะไรเลย เพราะว่าฉันน่ะเป็นคนที่ไม่ชอบใบกะเพรามากนะเว้ย ก็เลยจะแบบว่า เออ ดีว่ะ ไม่ต้องใส่ใบกะเพรา แค่เนี้ยคือเสร็จแล้ว คลุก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 ให้มันร้อนๆน่ะ ราดข้าวไปเลยแม่ เอาดี ด้วยความที่ว่าเป็นสายที่ไม่ชอบอะไรแบบเขียวๆอะเนาะ เพราะว่าเรากินโปรตีนไง เราไม่เน้นผัก อย่าไปกินเลยเสียสุขภาพ ก็เนาะ จากนั้นก็มาชิมกันเลยจ้า โอ้ย กินทีไรก็ฟินเด้อ ซอสหมี่ปรุงนี่ก็คือได้มาก็เทใส่ขวดแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นไว้เลย มันอยู่ได้นานมาก ในวันที่หิวๆ ซอสหมี่ปรุงช่วยคุณได้